เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
คุณยังจำเสน่ห์รสชาติของขนมไทยได้ไหม ถ้าหากความรู้สึกนั้นเริ่มเลือนราง วันนี้เพื่อนคู่คิดจะพาไปรู้จักกับขนมไทย ในรูปลักษณ์ใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากธุรกิจขนมคลองแคลงสมัยรุ่นคุณย่าที่สืบทอดกิจการมาจนถึงวันนี้ คนรุ่นหลานอย่างคุณอภิณพรจึงได้ตัดสินใจ ปรับรูปลักษณ์ใหม่ของแบรนด์เพื่อดึงให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจขนมชนิดนี้กันมากขึ้นค่ะ
เมื่อก่อนเราจะขายแบบไม่มีใครรู้ โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแทบจะไม่รู้จักขนมชนิดนี้เลยด้วยซ้ำ พอเรามา rebrand ให้หน้าตาเขาดูสวยงามขึ้น ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเออขนมไทยที่รสชาติอร่อยเนี่ยก็ยังมีอยู่นะ
มูลค่ารวมตลาดขนมไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้น สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านบาท และเพิ่มขึ้นในปีต่อมา คาดการณ์ว่าตลาดขนมไทยจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และขยายการส่งออกไปยังต่างประเทศได้ค่ะ
ขนมครองแครงเนี่ยน่าจะเป็นขนมเพียงไม่กี่ชนิดที่ใส่พริก แต่ว่าพอเราทานเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าเออรสชาติอร่อย
การปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ของแบรนด์ในครั้งนี้ เริ่มต้นด้วยการเพิ่มรสชาติของขนมคลองแคลงให้มีความหลากหลายมากขึ้นค่ะ จากที่เคยมีแต่รสดั้งเดิม คุณอภิณพรก็ลองเติมรสช็อกโกแลต ชีส สตรอเบอรี่ และรสสาหร่าย ซึ่งก็ได้รับความนิยมจากลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นมากเลยทีเดียวค่ะ
เราก็จะมีการใส่เรื่องราวของขนมคลองแคลงเนี่ยลงไปในแพคเกจจิ้งของเราด้วย ซึ่งก็จะสามารถอ่านเรื่องราวหรือว่าประวัติของคลองแคลงได้
และด้วยการออกแบบแพ็กเกจจิ้งที่ดูทันสมัย จึงทำให้แบรนด์ดูน่าสนใจ รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายที่ติดต่อขอเข้ามาช่วยกระจายสินค้า ร่วมกันโปรโมทให้ขนมคลองแคลงแบรนด์นี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
คือเราต้องต่อสู้กับทัศนคติของคนเดิมๆที่เขารู้สึกว่าขนมไทยจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น พอเราเสนอของใหม่เข้าไปเนี่ยเราต้องค่อนข้างอดทนกับความคิดของคนอื่น ก่อนที่เขาจะยอมรับในสิ่งที่เราทำ
เมื่อกล้าที่จะลองเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่ และยังคงรักษาเสน่ห์ความเป็นไทยไว้ เค้กเชื่อว่าสักวันหนึ่งแบรนด์ขนมไทยจะก้าวไปได้ไกลในระดับโลกนะคะ คุณผู้ชมคะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ เช่นเคยค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ คลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงค์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้เค้กลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด